สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ส้มก็พามาอยู่กันที่เกมมาจองหนึ่งนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาย้ำกันที่ทุนหนึ่งหมื่นเพราะว่าใน อี พี ที่แล้วนะคะ ส้มได้มาที่ สามแสน บาทนะ ทุน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เดี๋ยววันนี้มาย้ำกัน มาเปิดตัวด้วยเบ็ดห้าร้อย รอบนั้นสามร้อยนะคะ ได้มา สามแสน วันนี้จัดเบ็ดห้าร้อยบาทค่ะ ประมาณว่ายังไงเกมก็ ไม่มาก็ให้มันจบเร็วๆหน่อยอะ แต่ว่าเหมือนจะมานะ เดี๋ยวมาลุ้นแถวสองกัน อ้าวสวยค่ะวายสวย แถวหนึ่งติดค่ะ โอ้โห หนึ่งหมื่นบาท ว้าว โอ้ my god หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ขึ้นมาเป็น สองหมื่น บาทแล้วนะตอนนี้ หมุนไปสามที่กำไร หนึ่งหมื่น ค่ะ มาจองหนึ่งก็ยังถือว่าเป็นเกมที่จ่ายดีมากๆ ใครที่มองหาเกมแตกดีนะคะ free spin เข้ายากแนะนำเกมนี้เลย บอกแมนเดอร์ free spin เข้าง่ายนะคะ เกมตัวนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าส้มหมุนไป สามสิบ เปิดเนี่ย free spin จะเข้าสักรอบหรือเปล่า เนี่ยมาดูตรงนี้ได้เลย เข้ายากหรือเข้าง่าย มันจะรู้กันอยู่ตรงนี้แหละ อืม มันหลุดนะคะ มันสุย โอ้ย โอเค นึกว่าจะไม่จ่าย คือเบ็ด เวลาเราเล่นเบ็ดสูงๆนะ ทุกหมุนมันคือชีวิตเลยนะคะ มันคือตัดสิน <laughs> เครดิตเราตรงนั้นได้เลยนะเนี่ย เหมือนแบบเนี้ย หลุดไวมากๆ จากเรามีอยู่ สองหมื่นนี่ก็ โอ้โห ไหลกันแบบหนักมากนะคะ เอ้ย ขอให้แตกหน่อยเถอะ มา มาให้แน่ free spin อะ ยังยากอยู่ โอ้ย สองช่องติด เอ่อ ตัวอะไรนะ ไหปัง มีพี่ทศพลแนะนำมานะคะ สำหรับการเรียกตัวสัญลักษณ์ในเกมมาจองนะ ต้องขอบคุณพี่ทศพลมากๆเลยนะคะ ทศพลในอันนั้นป่าวะ <laughs> อะไรนะ อะไรนะหนัง เออ ละครอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ที่อีคำแก้วมันเป็นงูอะ เออ พระเอกชื่อ ชื่อทศพลนะคะ มา โอเค เรามาอยู่ที่หน้าเกมกันต่ออีกรอบหนึ่งนะคะ เกมมาค่อนข้างดีตอนนี้ขึ้นมา สองหมื่นหกพัน มาเดี๋ยวเราเปิดเทอร์โบสลับกับปิดนะคะ ปิดเปิดเทอร์โบ อาจจะช่วยให้เกมจ่ายก็ได้ หรือจะไม่จ่ายก็ได้ โอ้ย สามพันแป๊บเดียวหายหมดเลย มาเดี๋ยวเราหมุนกันไปห้าสิบหมุนเลยค่ะ อุ้ย ขอให้ลงเถอะ ฟรับ เงียบ มาให้ตื่นเต้นไปงั้นนะคะ อุ้ย โหย มันไม่ลงอ่ะ โอเค อันนี้สวย อันนี้ดี แถวแรก ไม่ลงค่ะ ยังอยู่ที่สองหมื่นนะคะ แต่ว่า เบ็ดห้าร้อยอะ แป๊บเดียวมัน ลงได้ง่ายๆอยู่แล้ว อ่า เดี๋ยวเรามา เล่นกันแบบเบ็ดพันละกัน แม็กเบ็ด อืม แปดทีค่ะ เกมไม่จ่ายเดี๋ยวเรา จะหยุดกันไว้ที่หนึ่งหมื่นบาทนะคะ จะเข้าสักรอบไหมเนี่ย เงินค่อยก็ซื้อหมดนะ เอ้ย อันนี้เยอะอยู่นะ มาลุ้นแถวแรกให้เป็นตัว แพงๆไม่ลงนะคะ แปดร้อยบาท เหลืออีกหกหมุนนะคะ ถ้าเกมไม่จ่ายนี่ก็ เดี๋ยวเราเลิกกัน โอ้โห น่าจะได้ตัวนี้เนาะ เยอะมากๆ ถึงจะไม่ใช่ตัวที่ราคาสูงๆ แต่ว่าถ้ามันเยอะมันก็ ทำกำไรให้เราได้เยอะเหมือนกันนะคะ มาอันนี้ไวดีค่ะ หนึ่งสองสวยค่ะ อ่า ขึ้นมา แปดพัน บาท เบ็ดร้อยไง เอ้ย เบ็ดพันไง ขออภัยที่แบบเออเรา อุ้ย เฮ้ย เมื่อสักครู่อ่ะมันจะได้ ฟรีสปินอยู่แล้วนะคะ ไม่ลงเฉยเลยอ่ะ เบ็ดสูงนะคะ ขออนุญาตแบบกดแบบเนิบๆเรื่อยๆนะคะ โอ้โห เฮ้ย ขอสักอันเถอะ ขอให้หลุด ขอให้ลง ขอให้มา โอ้ ทำไมอ่ะ เราต้องการ scatter อีกตัวหนึ่งมันจะแบบ เหลี่ยมกับเรามากๆ ไม่ลงอะไรเงี้ย แบบยึกยัก เอาแหละ เหมือนจะโดนแหละ รอบเนี้ย ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวส้มจะเล่นหมดเลยนะ ถ้าเกิดว่าเกมไม่จ่ายก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามีกำไรจากรอบที่แล้วอยู่แล้วนะคะ หืม มาทีละสองตัวจริงๆนะ อ่ะ โอเค สองพันค่ะ เริ่มฉุนละ เริ่มฉุนละ เอ้ย ไอตัวดีๆนี่ไม่ชอบลงจริง อ่ะ วายดีค่ะ แล้วก็ โอ้โห ตัวแพงนะ เอ้ย ขอให้เป็นแดงแถวแรก โหย นิดเดียวค่ะ ไม่ลง ไม่เป็นไร ยังมีโอกาส เออ อันเนี้ย โอ้โห ไม่มีแถวหนึ่ง เฮ้ย โอ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมไม่มีตัวจ่าย ถ้ามีตัวจ่ายก็ scatter ลงนะคะ เสียดายอ่ะ อีกประมาณห้าหมุนนะคะ เออ เออ แล้วยังไงอ่ะ แดง นี่ เป็นไงล่ะ อืม ขึ้นมาอีกห้าพันนะคะ ผ่านไปแปดนาทีนะ โอ้ย เรียบร้อยค่ะ นี่ มันมีตัวสองจุดจ่ายเรียบร้อย scatter ลง เป็ดพัน โอ้โห เราดิ้นรนมานานมากๆนะคะ แปดนาที ถ้าฟรีไม่เกลือก็น่าจะเลิกเลยดีกว่านะคะ ได้น้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย อ่ามาค่ะอันแรก สีแดงเชื่อม แถวสามไม่มีตัว สี่พันบาท ยังเหลืออีกหกหมุนนะคะ ห้าหมุน ฟรีในฟรีเถอะ โอ้โห ไปละหนึ่งค่ะ ยังมีให้ลุ้นอีกหนึ่งช่อง เฮ้ย โอ้โห ฟรีในฟรีเกม bet พันนะคะ ให้มันได้แบบนี้สิ อยากเกลือก็พอ โอ้โห อะไรเนี่ย หมุนทิ้งประมาณสิบรอบ นี่จะไม่จ่ายเลยก็ไม่ต้องลงก็ได้นะคะ อ่ะ สวย สวยอะไรเนี่ยสองพัน โอ้ เออ แบบนี้ค่ะ แถวหนึ่ง อืม ไม่น่าทำกันได้ ยังเหลือลุ้นอีกแปดรอบค่ะ โอ้โห แบบเกลือๆเลยอะ โอ้โห ไม่ติดสักรอบ เฮ้ย อุ๊ย มีสีเขียวค่ะ อันนี้ เอ้า ยังไม่ลงนะคะ นึกว่าจะติดเขียวเลย อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้เลย สองหมื่นบาท เจ็ดหมื่นค่ะ มาอีก เออ ให้มันได้แบบนี้นะคะ ตัวมังกรขาวลงมาพอดีนะคะ ห้าหมื่นห้าพันบาท โอ้ คุ้มละ สิบกว่านาที โอเค วันนี้ไม่ถึงแสนนะคะ แต่ก็เกือบนะ ขอปัด ห้าพัน บาทออกแล้วกันค่ะ
东园一点红，东园一点红。
เอา โอเค จ่ายมาอีก สามพัน นะคะ เดี๋ยวเราปัด ปัดเศษออกหมดเลย โอ้โห เข้าอีกรอบนึงค่ะ แค่ปัดเศษนะคะ เข้าฟรีสปิน ให้มันได้แบบนี้ รอบนี้เปิดเทอร์โบด้วย ขอให้เกมไม่ ไม่เกลือนะ จ่ายเหมือนกลัวมันจะแตกอะ จ่ายเหมือนกลัวเสียตังค์เงี้ย โอ้โห มา ไม่มาเลยเหรอ
二条，五条，
แล้วยังไงต่อ ได้น้อยอ่ะ เอามา อันนี้ แถวแรกนะ โอ้โห ถ้าได้ตรงนี้นะคะ เสียดายไม่ลง อ่ะ มีตัวแดงค่ะ มังกรแดง โอ้โห ดี มาเป็นอีกหนึ่งวันที่ค่อนข้างดีสำหรับมาจองหนึ่งค่ะ แปดหมื่นแปดพัน นะคะ เดี๋ยวส้มจะปัด แปดพัน ออกเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ริมริมขอสักแสนหนึ่งพอ
东园一点红。
ช่วงนี้เล่นเบ็ดหนักนะคะ เวลาได้ได้เยอะมากๆเลยอะ โอเคน่าจะรอดเนี่ย อันนี้เยอะ นั่นหมื่นสอง เก้าหมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ ตัดเศษเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเก็บไม่จ่ายอยู่ที่ เก้าหมื่น พอ กำไร แปดหมื่น บาท ฮึบ ก็ยังหวังให้จ่ายอยู่ ไม่จ่ายนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเราหยุดกันที่ อีกหน่อยละกัน อยากให้มันเต็มแสนนะ เวลาทำปกจะได้สวยๆนะคะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
东园一点红。
โห ไม่จ่ายเลย
二条
โอเค เราหยุดกันที่ แปดหมื่น บาทแล้วกันนะคะ วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอีกหนึ่งวันเนาะ สำหรับคลิปนี้ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย